สวัสดีค่ะ พบกับครูจอยคณิตคิดง่ายนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะยังอยู่ในเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ก็คือการหารากที่2โดยการหารากที่2นั้นนะคะ จะสามารถทำได้หลายวิธีมาก วันนี้คุณครูก็เลยจะมาสอนการหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบนะคะจำนวนที่เราจะเอามาแยกตัวประกอบนี้นะคะ จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ในการหารากที่2นี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยโจทย์ข้อที่1ตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะให้มาคือ 2,601 นะคะอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะถนัดทำวิธีอาจจะเป็น3คูณไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วแต่เรานะคะ แต่คุณครูจะไม่พาทำวิธีนี้นะคะ คุณครูกลัวว่าเราจะมองไม่เห็นภาพเราอาจจะไปทดนี่นะคะคือกระดาษทดของเราตรงนี้นะคะเป็นกระดาษทด2601นะคะคุณครูก็จะพาทำแบบนี้ค่ะเป็นกิ่งก้านนะคะเราก็ดูว่า2601จำนวนเฉพาะจำนวนแรกก็คือ2ใช่ไหมลูกแน่นอน2หารไม่ลงตัว2หารไม่ลงตัวเพราะว่าตัวสุดท้ายคือ1นะคะคุณครูก็จะเอา3ดู3 3หาร2,626 3 8 24เหลือ2ดึง0ลงมา3 6 18 20ลบ18เหลือ2 3 7 21นั่นไงคะลงตัวต่อมา3หมดแล้วนะคะทีนี้ต่อมาเราก็มาดู867ของเราลงท้ายด้วยเลขคี่อีกแล้วค่ะแน่นอนเลข2หารไม่ลงตัวนะคะคุณครูก็จะเห็นเป็นเลข3นะคะที่หารลงตัว3 2เป็น6 8ลบ6เหลือ2ดึง6ลงมา3 8 24 26ลบ24เหลือ2 3 9 27นั่นเองทีนี้ก็เหลือ289 3เราหาอีกไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าแยกอีกก็จะเป็น1กับ3ใช่ไหมลูกเขาจะไม่นิยมนะคะทีนี้เราก็มาดู289เราจะเห็นว่า289ก็คือ17กับ17นั่นเองมีอีกไหมไม่มีเพราะว่า17ก็มีแค่1และตัวมันเองนั่นเองจะเห็นว่าจำนวนที่เราหามาได้นะคะจะเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราก็อาจจะมาเขียนตรงนี้ก็ได้ก็จะเป็น3เวลาเขียนนะคะเวลาเขียนนะลูกเอาตัวสุดท้ายของแต่ละกิ่งนะคะนี่ไงเอาตัวสุดท้ายของแต่ละกิ่งนะคะมาต่อก็จะเป็น3คูณ3คูณ17 คูณ17นั่นเองพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จับคู่เพราะว่าเขาให้หารากที่2ใช่ไหมลูกเราก็มาดูตัวที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันก็มี3 2ตัวมี17 2ตัวใช่ไหมลูก เราก็จะได้ว่า3คูณกับ17นี่ทั้งหมดอะไรคะทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็คูณเลขเลยค่ะ3คูณ17ได้อะไรคะ3 7 21ใส่1ทด2 3 1เป็น3เป็น4เป็น5ได้51ยกกำลัง2ดังนั้นก็จะได้ว่า206 2601ก็คือ51ยกกำลัง2ดังนั้น ราก ที่2ของ2601 2601คือ51ยกกำลัง2นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วข้อแรกง่ายไหมลูก ทีนี้ต่อมา มาดูตัวอย่างที่2คุณครูจะขออนุญาตเขียนปากกาคนละสีนะคะนักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้น อันนี้เสร็จแล้ว ต่อมามาดูตัวอย่างที่2คุณครูก็ได้โจทย์มาคือ6,084นั่นเอง ก็จะเท่ากับ อะไรไม่รู้แล้วก็มาเขียนในกระดาษทดของเราคือ6,084ใช่ไหมลูก เราก็ดูตัวที่เราลงท้าย ด้วยเลขคู่แน่นอนเลข2หารลงตัวแน่นอนเอา2มาเลย2 3เป็น6 2 0ได้0 2 4เป็น8 2 2เป็น4เสร็จแล้วต่อมาลงท้ายด้วยเลขคู่อีกใช่ไหมลูกจะเห็นว่าลงท้ายด้วยเลขคู่อีก เราก็แยกอีกก็เป็น2กับอะไร อันนี้แยกอีกไม่ได้นะคะก็จะมันจะได้เป็น2กับ1ใช่ไหมลูกเขาจะไม่แยกนะคะ ต่อมาก็เป็น2 2 1เป็น2 3ลบ2เหลือ1 2 5เป็น10 2 2เป็น4 2 1เป็น2ทีนี้ลงท้ายด้วยเลขคี่แล้ว ลงท้ายด้วยเลขคี่เลข3ต้องมาแล้ว ถ้าไม่ได้เลข3ก็เลข5เลข7อะไรไปเรื่อยๆเลยนะลูกที่มันเป็นจำนวนเฉพาะนะ ก็เลข3 3 1ไม่ได้ก็ขยับมาเป็น3 5 15 3หาร2ไม่ได้ ก็ใส่0ก็เป็น3หาร21 3 7 21คุณครูขอโยงมาเขียนตรงนี้นะ507ทีนี้ ก็จะได้เป็นลงท้ายด้วยเลขคี่อีก3 3 1เป็น3เศษ2 3 6 18 เศษ2 3 9 27นั่นเองต่อมา169ก็คือ13คูณกันกับ13พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมลูกเราก็เอาตัวสุดท้ายของแต่ละกิ่งอันนี้มีต่ออยู่นะอันนี้อย่าลืมนะว่ามีต่ออยู่นะลูกของแต่ละกิ่งใช่ไหมคะมาตอบก็จะเป็น2 2 3 3 13 13นั่นเองแล้วก็เอามาเขียน2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ13คูณ13ใช่ไหมคะ หลังจากนั้น เราก็จับคู่ทีนี้นะตัวไหนที่มีซ้ำเหมือนกัน นี่ อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ดึงมา1ตัวก็จะเป็น2คูณอะไรลูกคูณ3คูณ13ทั้งหมด ยกกำลัง2ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็คูณในวงเล็บ2คูณ3ได้6 6คูณ13 6 3 18ใส่8ทด1 6 1เป็น6กับตัวทดเป็น7จะได้ว่า78ยกกำลัง2ก็คือ 6,084 เท่ากับ78ยกกำลัง2ดังนั้น ราก ที่2ของ 6,084 คือ78ยกกำลัง2นั่นเองเสร็จแล้วค่ะนักเรียน สงสัยตรงไหนก็ถามครูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ